สวัสดีจ้า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel จ้า
วอส Channel จ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
WatchWhy Review
รีวิ ว
Unbox ที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่าก็ไม่รู
<laughs> ทุกคนรอคอยจนไม่รู้ว่าทุกคน้อาจจะไม่รอแล้ว
ทุกคน
จนเขาจะปล่อยบ้างสีแล้วเนี่ย
<laughs> จริง
จนแบบว่า
น่าเกลียดมาก
น่าเกลียดสุด
คือนะคะ Unbox NCT Dream จ้า
ๆเว้
อัลบั้มที่ 3 ใช่ไหมของน้องดรีม
ใช่
ISTJ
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 July 2023 เนี่ย
<laughs> ทุกคนต้องขอโทษ
จนมัน November แล้วปะ
ใช่ ตอนนี้กำลังจะ November ไม่ตอนนี้เป็น
จะ November แล้ว
ใกล้แล้วออก
Octo อยู่
ใช่
October แล้ว
ก็นั่นแหละทุกคน ขอโทษด้วยที่เพิ่งจะลอยลำมาถึง
ใช่
ใช
ฝั่งประเทศไทย
เพราะพี่เตย่สั่งแบบ
ใช่
เรือแจว
ปกติก็คือสั่งเครื่องบินมาตลอด แต่ไม่รู้นึกคึ้มอะไรอยากลองสั่งเรือ
รอบนี้อยากจะเรือ
ก็เห็นว่าปกติมันช้า แบบหมายถึงว่าปกติกว่าเราจะได้แกะอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมาพอดีกัน แต่สรุปว่า
มันช้าไป
มันช้าไปทุกคน
ไปมาก
เพราะว่าพี่เตยไปติ๊กเรือแจว
เออ ไม่ใช่เรือ
คือแต่ว่า
เครื่องยนต์
ร้านก็ไม่ได้แบบผิดอะไรนะ แต่หมายถึงว่าเหมือนกับทางเกาหลีเองด้วยเขาเหมือนกับมีการส่งบั้มบางบั้มที่มันช้าอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะกว่าจะรวบรวมมาก็คือเนี่ยแหละทุกคนเพิ่งมาถึงไม่นานแบบสดๆร้อนๆจริงๆ
ใช่ใช่ ใช่
เรียกได้ว่าจริง ๆ แล้วทางเนี้ยไปเกาหลีกันมาด้วย ก็เห็นแหละว่าจะซื้อบั้ม
อืม
อยากจะซื้อกลับมาแกะด้วยซ้ำแต่ว่ากูสั่งไปแล้วว่าแล้วแบบจะให้มีหลายอันก็ไม่
ก็พีไปแล้วนี่ว่า
พี่เต้ยเลยยังเป็นคนที่ยังไม่ได้สั่งก็คือได้ทบทุก
ไหวอะเนาะทุกคน
ใช
อย่าง
ใช่ คือ่พี่เต้ยอะได้ก่อนอีก เพราะว่าตอนไปเกาหลีก็คือหิ้วกลับมาให้พี่เต้ยด้วยค่ะทุกคน
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ที่จะมา unbox นะครับ ของพี่เต้ยกับของพี่กรีนเนี่ย จะเป็นเวอร์ชันที่ซื้อมาจากเกาหลีที่
ซื้อจาก เกาหลี
หิ้วมาเอง
ร้านเลย แต่พี่เต้ยจะเป็นร้านพีเดี๋ยวขึ้นร้านให้เหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ ใช่แล้วจ้าร้าน ร้านดีร้านเดอร์ครึ่ง
บอกเลยว่า ครบทุกเวอร์
ใช
ครบทุ่กเวอร์ใช่
ที่มี แน่นอน
ใช
ใช่
่
มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะแตกแตนแค่ไหน
ที่ไหน
ตื่นเต้นมากทุกคน หวังว่าทุกคนจะกลับมาดูกับเรา ถึงแม้ว่าจะแกะ
ยังอยู่
ช้าไปหน่อย
delay ไปจนจะปลายปีแล้ว
จริง ทุกคนก็มาช่วยดูเรากรีดหน่อย
จะออกว่าใหม่แล้ว เออ
นะทุกคน
ใช่ค่ะมา แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมกด
กดไลค์กด
กดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์กด
กด subscribe
แชร์กด subscribe กด
Subscribe กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
กิ๊งๆ
กิ๊งๆ
กิ๊งๆให้
ให้เราด้วยนะ
ให้เราด้วยนะค
เราด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ฝาก
ะ
Membership WatchWhy ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคลิปพิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Exclusive for member จ้ะ
และก็ยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้นะครับผม
Super Thanks
เพราะว่า Super Thanks ของทุกคนเนี่ย มันจะงอกเงยมาเป็นสิ่งเหล่านี้
เป็นแรงสนับสนุนในการซื้ออัลบั้มต่อไปของพวกเรา
จริง จริง
ใช่เราจะได้แกะให้ทุกคนดูอีกนะครับ
นะคะ
แล้วมาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้การ์ดใครบ้างนะครับผมมา
เย้
เต้น
เริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย
เดี๋ยวเราจะเริ่มที่พี่ดนกันเลยเพราะพี่ดนเนี่ยซื้อมาแค่1 เวอร์นี้ก็คือ
ใช่ หนึ่งเวอร์ชัน
introvert
introvert
เออฉันชอบปกนี้
ถูกไหม
ฉันก็เลยซื้อปกนี้
ใช่ป่ะนี่คือ introvert
เดี๋ยวนะ มันน่าจะมีบอกปะ
จากที่เขียนบนเนี้ยก็คือ introvert แหละทุกคนถ้าพูดผิดก็
เออ introvert สีฟ้ามันเป็น extrovert ใช่ไหมดูสิ
ขออภัยขออภัยแต่คือสีฟ้าดันไม่มีเขียนอะไรบอกเลย ก็เลยแบบไม่แน่ใจ
แต่คิดว่าใช่แหละ lesson one introvert
เนี่ยคิดว่าแบบน่าจะเป็น
ได้
เออ
อ่ะมา
introvert
อ่ะ มา
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าพี่ดนจะได้อะไรบ้างนะคะ
เฮ้ ยตื่นเต้น
พี่ดนก็คือแน่นอนว่าอุ๊ย
ฉันจะไม่ดู
มึงเห็นแล้วเหรอ
เปล่าเห็นรูป
มันมีอะไรบ้างนี่ก็ไม่รู้นะ
อ่ะเดี๋ยวดูไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะอันนี้น่าจะเป็นซีด
เอา CD เป็น
ี
ISTJ นะคะเดี๋ยว
โอ้ สติกเกอร์เหรอ
นี่ CD
อ๋อเนื้อเพลงเหรอ
เนื้อเพลง
อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
กวาง
เป็นนี่
ไม่
ย่าบับเบิ้ล
บับเบิ้ลกวางย่า
เออ
อุ๊ย
มีโป๊สมีอะไรอย่างงี้ไหม
อุ้
อุ้ย
ย
ยังไม่รู้หรอกว่าใคร
อันนี้เป็น photocard มันออกมาก่อนอ่ะมันออกมาก่อนเลยอ่ะ
อุ้ย photocard เหรอ
ว้า
โอ้
ย
ยหนึ่งสองสาม ไปรู้ความหมายหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
จีซอง
น่ารักมาก
น่ารักอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยจะเกิดการเทรดกันเกิดขึ้นหรือเปล่าทุกคน
เจอกันเห็นหรือเปล่า
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
อุ้ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โป๊สเล็กเหรอ
ว้าย หล่อมาก
อุ้ยหล่อม
หล่อมาก
หล่อจริง
าก มันคืออะไรอ่ะติ๊กเกอร์เหรอ
ไม่หรอกพี่โดนน่าจะเป็นนี่แม้แบบอารมณ์เหมือนแบบอะไรนะโพลารอยด์
โพส บน รูปใช่ไหม โพลารอย
ไม่จะมีอันนี้เป็นโปส
โพส
โพสรวม
เป็นโพสรวมนี่
ใช่
นี่นะคะ
ก็คือน่าจะมีประมาณนี้เนาะ
เป็นประมาณนี
มีประมาณนี้
อุ๊ย้แต่แบบรูปข้างในอ่ะ
รู ปข้างใน
รูปดีมาก
เป็นเหมือนแบบหนังสือนิตยสารเลย
ใช่ ก็ประมาณ
ก็ประมาณนี
โชว์
้
ใช่เพราะเนี่ยประมาณนี้
หน่อยอุ้ย
นะ
ได้ลูกหมาคนดีของมัมมี
ลูกหมาของหมามี
เซโนขอบ
มาร์คหล่อจังเลยอ่ะ
จริงทุกคนก็คือจะเป็นอุ้ย
จริง อุ้ยอุ้ย
เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
อุ้ยใช่นงเหลิน
เหลินดง
เหลินดง
ทุกคนช่วยด้วย
น่ารักมากทุกคนเราไม่อยากแหกมากอุ้
อุ้
นี่ปะปีปะ
ย
ย
ปี
พี่จามินครับ
ปับปีของหมาแมวทั้งหลาย
ปะปีของหมาแมว
น่ารักมากประมาณนี้ประมาณนี้คร่าวๆ
อุ้ยดีเฮียหล่อมาก
คุณจงเฉลเลอร์ มักลี
อาตีหล่อมาก
ประมาณนี้
โอ้ยน่ารักมากน่ารักมาก
นี่คือบั้มของพี่ดน
โอ้
ใช่
มา
ย
แกะของเราก่อนละกันเพราะของเตยเยอะ
ได้อะต่อไปของพี่เตย
อ่ะ
อ่ะพี่ดนแกะอันนี้ให้หน่อย
introvert เหมือนกัน
งั้นก็แกะ introvert ของพี่เตยก่อนนะ
แกะพลาสติกก่อน
อ่ะแล้วเพื่อนใช้กันไกลอันนี้ทุกคนเราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเราพีหรอได้การ์ดมาเดี๋ยวเราลองเปิดการ์ดนี้
คะ
อาจจะมีการแถมอะไรจาก
กันดีกว่า ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรก่อนที่จะแกะอันนั้นเรามาแกะอันนี้กันดีกว่าทุกคน
เว็บพีหรือเปล่า
ลุ้นดีเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เห็นเลยว่าเป็นใคร <coughs> คุณร้านเขาใส่ซองมาให้อย่างดี
ใช่ตื่นเต้นมากเพราะว่าของพี่เตยจะได้อันนี้มาด้วย
1 2 3ปึ้ง1
สอง
2 3
ว้าย
เดี๋ยวนะ
1 2นาแจมินปะปี
คุณเจมินครับ
ปะปี
ผมชื่อนาแจมินครับ
เขามีอีกอันหนึ่งแหละทุกคน
ผมน่ารักค่ะ
มาลุ้นกันดีกว่าค่ะ
นั่นน่าจะเป็นการ์ดแบบ
จากเว็บเนาะเว็บที่เขาสั่งหรือเปล่าเดา
อันนี้คือไม่รู้เลยอ่ะ อาจจะเป็นการ์ดจากเว็บก็ได้เนาะใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่เตยเป็นเพราะว่าพี่เตยจะเป็นรอบพ
การ์ดแบบการ์ดแถมจาก
รอบ
รี
ใช่
ฟรี
ใช่แต่ว่าที่มาช้าเพราะว่าลอยเรือมาเท่านั้นเองทุกคน1 2 3ตึง
หนึ่
1 2 3
งสองสาม
ว้าย
เอาแล้วเอา
น่ารักมากเลยอ่ะ
กัดนิ้ว
แล้ว
กัดนิ้ว
คือ น้องทาแจ้มแบบแดงอ่ะแจ้มแดงอ่ะ
แจมแบบ
ใช่
แจมแดงมาก
แจมแดง
เจเจมานะคะสองคนได้ทำ
มา จีซองกับแจมินนะคะผม
ใช่แล้ว มา
เริ่มฝากแกะนี่ฝากแกะนี่ของเราหน่อยอ่ะทีนี้
เริ่มเลย
มาเริ่มของพี่เตยกันกันอันนี้ก็เป็น introvert ก่อน
ลุ้น
ตื่น
นะคะ
เลยลุ้นเลยลุ้นสองอย่าง
เต้น ลูกรักมามีบ้างไหม
อันนี้น่าจะเหมือนกันเนาะ
ใช
น่าจะเหมือ่นกัน
เหมือน
เป็น
ใช่เขาน่าจะแบบของแต่ละเวอร์ชันน่าจะเหมือนกันนี่จึง
กัน
เอาไว้ทางนี้
อันนี้ CD
แผ่นซีดีก็เป็นแผ่นซีดีสีส้ม นะจ๊ะ อ๋อเป็นแบบนี้
อ่ะ photocard เลยแล้วกัน
อุ้ย
photocard
หนึ่ง
สอง
สองสาม หนึ่งสองสาม
ว้าย
กระพัวเรากระพัวเรา
ว่าก็หัวแต่ว่าดูนะใคร
ออกอาการขนาดนี้ น่ารักจังเลยอ่ะ
เรามากับตุ๊กตา
อุ้ยทำไมแบบปีรักเราจังเลย
ปะปีมาเยอะมา
ปปีรักเอาปีมาเยอะมา
แบบปีรัก
ก
กปปี
ชนะ
อ่ะอันนี้เป็นโปส
อุ้ยตุ๊กตาน่ารักมาก
ไอ้ปวดเล็กปวดเล็กอ่ะหนึ่งสองสามเอาลูกมาหรือยังห
เป็นโปสเล็ก
ทำไมลูกฉัน่ล่ะหนึ่งสองสาม
นึ งสองสาม ว้าย มาแล้วมาแล้วลูกหนึ่งลูกหนึ่งมาแล้ว
พูดถึงลูกมาแล้ว นี่ฉันอุตส่าห์ใส่เสื้อดรีมมาเนี่ย
อันนี้ก็
อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
ได้ยิ่งโตยิ่งหล่อเนี่ย
หล่ออ่ะ
ให้ฉันหล่อมากก็ข้างในก็เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ไอหมี
สำหรับพี่เตย
เย่
มาต่อไป
กับ
เอา
Extrovert
ไอ้โทษ
Extrovert สีฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพี่เตยจะได้ใครบ้าง
<coughs> ลูกจะทักหมามีหรือยัง
อันนี้ก็คือเป็น
CD
ซองใช่
เช่นเคยเช่นเดิมแต่ว่าแผ่นนี้แค่เป็นสีฟ้า
ใช่
น่าจะแทน่าจะมันลักษณะเหมือนกัน
นี่ก็คือเหมือนกัน
เหมือนกัน บับเบิ้ล
เอานี่ก่อนแล้วกันโปส
อ๋อโปรดอ่ะ
โปสการ์ด
ตื่นเต้นหนึ่งสองสามจึง
หนึ่งสองเอ้า
หนึ่งสองสาม ว้าย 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 เนี่ยทุกคน
อุ้ยแรงมากแรงมาก
ทำไมนะวันนี้แจมินถึงรักฉันเป็นพิเศษอะ
อุ้ยมาเยอะมากนะเนี่ยทุกเวอร์เลย
จริง จริงจริง
เฮ้ย
อันนี้ก็คือโปสเตอร์ของ Extrovert นะจ๊ะทุกคน
ใช่ ก็จะเป็นรูปบ้านสีฟ้า
ใช่เป็นสีฟ้า นะ
photocard ครับ
ตีลังกาไหม
ไม่รู้แต่ว่าคว่ำไว้ให้แล้ว
หนึ่งสองสามตึง
สอง โอ้ย
หนึ่งสองสาม
ว้าวเดี๋ยว
ตีลังกาเหรอตีลังกาไหม
ไม่ตีลังกา
หนึ่งสองสาม อินจุนเหรออินจุนลูกหมามี
ใช่ ใช่เฮีย
ทุกคน
จริงใช่ไหมใช่เฮียไหมเต้ย
เพราะว่า
ใช่เฮียหรือเปล่า
แสงส่องแสงส่อง
เฮีย
เออเฮียเหลิน
แสงส่องตรงนี้นะน้อง
เฮียเหลิน
ลายเซ็นสิใช่
ใช่
เฮีย
RJ
อุ้ย
อินจุนทุกคนน่ารักจัง
ดีดีมาก
แล้วลูกน่ารักมามี
โอ้แจมินมาเยอะมาก
ทุกคน
เออโชว์ซะหน่อย
อันนี้แบบว่าให้ดูภาพตัวอย่างทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วเพราะทุกคนบอกว่าหนู
อ๋อ
อ๋อหนู
ดูจน
หนูแก่ไปชาติ
แกะไปหมดแล้ว
เออแกะ
นึงแล้วค่ะ
ค่ะชาติ
นี่
พี่
กว่าแล้วค่ะ
ชาติกว่าขออภัยได้ไหมครับอุ้ย
อุ้ย
น่ะ
รูปดีมาก
รูปดีมากรูปดีจริงๆทุกคน
โอ้ดีดีดี
ประมาณนี้คร่าวๆทุกคนไหนดูซิมีใครอีกบ้าง
เออ สุดหล่อ
ว้าย ดีมากดีมาก
โอ้ย
โอ้อินจุนเจาะปากแรงมาก
ประมาณนี้โอ้โห สีซองนี้เท่มาก
เขาบับเบิ้ลมาหาพี่เต้ยบ่อยมาก
เฮ้ย
บ่อยมาก
น้องเป็นคนที่แบบโซเชียลแบบ ทำให้เราไม่เหงาเลย
ตอนนี้ขาดใครบ้างเนี่ย ขาดเจโน
ที่ยัง่ที่ไม่เคยไม่ได้ยังไม่โผล่ออกมาจาก
คือนวลโอ
นวลโอกับ
นนโอพี่เลอ
เฉินเลอร์
พี่มา
พี่มาร์คมา
มาแล
พี่มาร์คมาแ
้
แล้ว
ว
ล้วใช่เหลืออ่ะพี่เต้ยเอ้ยอันนี้
มา พี่เตยอันนี้ของพี่เตยจะเป็น
โอ้ย
Wedding Machine
Vending Machine
นะคะแกะยังไงแกะอย่างนี้
ซึ่งได้อะไรยังไงบ้างไม่รู้เลยนะทุกคน
ใช่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเลยทุกคนก็จะเป็นแบบว่าเป็นกล่องแบบนี้นะคะขอเอาออกมาหมดเลยนะทุกคน
เป็นกล่องเหมือน
โอ้
ตู้น้ำ
ใช่ตู้กดน้ำทุกคน
อ๋อมันจะมี
โวทุกคนปะเนี่ย
น่าจะมีทุกคนเลยอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อ่ะอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อุ้ยอันนี้เหมือนจะมี
ซีดีปะ
อันนี้คือ
ซีดี
อ่ะโอเคซีด
ซีดีซีดี
ก็เป็นซีดีนะคะทุกคน
น่าจะเป็น7ใบไหมพี่เต้ย
ใช
ตึ้ง่
อุ้ย มีหลากหลายมากพี่เตย
ลองนับซีมีผู้ใดบ้าง
มาเดี๋ยวโชว์
เยอะมากพี่เตยโชว์ทีละอัน
อันนี้คืออะไร อ่ะให้ไปเปิด
จะเป็น
โพสรวมไหม
โพสรวม
โพสรวม ไปอย่างรวดเร็วทุกคนโพสรวม
โอ้
นี่
เอาไปสีชมพู
โอ้เป็นแนวนอนอุ้ย
เป็นแนวนอน
ไหนดูดิ
รูปดีมาก
รูปไหน
ทุกคน
รูปหน้าบ้านอ๋อรูปอ๋อโอเคในกระดาษ
ในกาลาจ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพี่มาร์ค
เป็นเหมือนโพสเนาะ
ใช่พี่มาร์ค น้องอินจูนน้องอินจูนน่าจะเป็นทุกคนเลยอันนี้เจโน่อู้รูปดีมาก
อุ๊ย
อุ้ยมันไหลออกมาแล้ว
อุ้ยพี่เต้ยแป๊บนึง นี่ใครเอ่ย เฮชาน
ก็น่าจะได้ครบใช่ไหมอันนี้
ใช่ทุกคนแจมิน
เธอวันอันนี้
แบบคนละสองใบสองใบ
เธออันเนี้ยมันได้การ์ดสองใบเหรอ
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นจำไม่ได้
มันมีสองใบอยู่ในนี้นะ
หรอ
จริงเหรอ
ว้าย
แบบ
เออ
น้องเลอและจีซอง
เดียวกันใช่ไหมที่มีลายเซ็นอะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนึงมีลายเซ็นอันนึงไม่มีลายเซ็น
ทำไม
อ๋
อ๋อโอเค
อ่ะเอา
อ
ตกใจ
ตกใจ
เพราะมันเคยเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้ว
แล้วเราไม่รู้
อันนี้คือสติกเกอร์ทุกคนได้สติกเกอร์
สติกเกอร์
ไหนดูสติกเกอร์สิอุ้ยน่ารัก
ด้วย เท่ๆนะแบบเท่
เออเท่ เป็นชื่อเพลงเนาะใช่ไหม
ๆใช่ใช่
เป็นชื่อเพลง
ISTJ
ใช่ใช่
บาบาบา
อ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็น
Bubble
อ่ะอันนี้เป็นการ์ดแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ที่ไม่มีลายเซ็นอยู่ข้างหลัง
แบบลุ้นๆ
อ่ะ
ลุ้น
เป็นรวมหรือเป็นเดี่ยวก็ไม่รู้นะ
หนึ่งสองสามปึ้ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ว้าย
หนึ่งสองสาม
การคู่การคู
การคู่
่
น่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นพี่มาร์คจิ้มแก้ม
เป็นคนโตกับคนเล็ก
คนโตกับคนเล็ก
คนโตกับคนเล็กนะทุกคน
ฮายองกับมาร์คนี่
มา อันนี้แหละ
อันนี้เป็นการ์ดที่มีลายเซ็น photocard
หนึ่งสองสามปึ้ง
สองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ว้าย
หนึ่งสองสาม
พี่มาร์ค
หล่อมาก
อุ้ยพี่มาร์คมา
หล่อมาก
รัวมากนะ
เธอฉันได้แบบมากับแซมิน
นี่
รูปดีไหม
แล้วอันเนี้ยก็รู้ดีแต่ว่ามันแหก
แหกได้ไม่เยอะ
ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋ออยากได้ไม่เยอะ
เหมือนหนังสือนะทุกคน
ใช่มันค่อนข้างที่จะกลัวมันขาด
อุ้ย เฮชานหล่อมากเลยอะทุกคน
ใช่ทุกคนน่าจะไปดูกันได้
เปิดมาเจอเฮชาน มาร์คใช่มันแบบค่อนข้างจะแคบนิดนึง
แคบนิดนึงแต่ว่ารูปสวยมากทุกคน
ใช่รูปดีรูปดี
ทุกคนหน้าประมาณนี้
ประมาณนี้
feel joy กันไป
อืม
โอ้แสดงว่าการ์ด vending เนี่ยจะต้องมี 3 คู่แบบนี้แน่เลย
เป็นคู่ใช่ไหม
เป็น
จีซองกับพี่มาร์ค
จีซองกับพี่มาร์ค แจมิแจมเหลินน่ะแจมินกับอินจุน
เจมิ
แล้วก็โน่ เฉินเลอร์เฮ
แค่
ใช่
ชาน
ชาอ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นสิ
เหรอใช่ไหม
เรารุ่นของพี่เต้ยใช่ใช่จ้า
โอเคค่ะ
พี่เต้ยมองไม่เห็น
ไม่เห็นมากต่อไปของพี่เต้ยทั้งเซตนี้เพื่อนที่ให้มาจากเกาหลีเลย
ครบเซต
แล้วก็ บอกว่าเอาทุกอย่างที่มีแต่ว่าอันไหนที่เป็นปกตาม member ก็คือพี่เต้ยจะเลือกเป็น
เลือกตาม member มา
ตีซอง
ปกจีซองมา
อ่ะเดี๋ยวเก็บตีซองไว้สุดท้าย
เอา อันนี้ไว้อันสุดท้าย
เอาเล็กๆไว้สุดท้าย
เอา
อันเล็กๆสุดท้าย
เอาสีส้มก่อน
เริ่ม
สีส้มก่อน
มันต้องคว่ำไหมพี่เต้ย
มันไม่รู้ว่ามันจะคว่ำจะหงายอะไร
อืม
อ่ะ งั้นอันนี้ก็เป็น
เหมือนเดิม
บับเบิ
bubble เหมือนเดิม
ล
อันนี้ก่อนอ่ะ
มา หนึ่งสองสาม
สองสามโนยังไม่มาเลยนะ
จริง จริงโน่จะมาไหมสองสาม
หนึ่งสองสาม ว้าย
ว้ายพี่มา
พี่มาร์ค
ก็คือเหมือนของกรีน
อุ้ยพี่มาว่าบ่อยมากอ๋อบ่อยมากแต่ซื้อคนละร้านนะ
เหมือนของกรีน
อันนี้ก็คือ CD นะคะทุกคน
ซีดีนะครับผม
ส่วนโป๊ตก็น่าจะเหมือนกันมาที่ของตัวเด็ดเลยตัวนี้
ใช่
เออ
โปสการ์ดได้เห็นลายเซ็นเหรอ
อุ้ยไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันรู้อะไรใส่น้อง
จำลายเซ็นจำไม่ได้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม มายัง
งั้นก็เกิดการเทรดนะสิเพราะว่าตะกี้คุณได้
จีซอง
จีซอง แล้วบังเอิญเป็นเวอร์ชันนี้ด้วยนะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
โจโจบอกว่า
โจโจเบเบ
มีมีมามีโจโจครับ
เบโจโจครับ
มามีเงียบๆหน่อยครับ
มาหยี
ก็คือ trade กันในคลิปเลยค่ะ trade กันในคลิปเลย
เทรดกันไปแล้วทุกคน งงเลย
มาต่อไป
โอ้ย
สีฟ้าสีฟ้า
X Extrovert
พี่เตยจะได้แลกกับพี่เตยไหมพี่เตยได้อะไรนะ
จะได้แจมิน
โอ้ยเตยได้แบบปี
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ โอ้
เฮ้ย อ่ะพี่เริ่มมาหน่อยน้องโน่มาแล้ว
จริง
ไม่รู้ตีลังกาไหมนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ใครอ่ะ
จี
มามีได้จีซอง
เมื่อกี้ความอย่างนี้ทุกคนจีซองมาอีกค่ะมาหามามีเขา
ไม่ได้ระวังลายเซ็น
เฉินเลอร์มาหน่อยแล้ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ว้าย
พี่มา
พี่มาร์ค
หล่อ
หล่อมากอย่างนี้ทำอย่างนี้
เอาจริงๆแล้วบ้านนี้คือพี่มา
รูปหล่อมาก
จริง
รูปหล่อมาก
คู่กับจีซองสองบัฟนะ
จริง นี่ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่รูปก็ตามที่ทุกคนได้เห็น
ใช่
ต่อมาเป็น Wedding
Wedding เธอ ขาดเฉินเล
เฉินเลอ
อ
ร์เป็นไม่ได้ไงปกติน้องมาช่องเราบ่อย
ปกติเฉิน
เริ่มมาหาเราตลอดเลย เยอะมากด้วย
เฉินเลอร์ต้องมาหามามีนะครับ พี่เลอร์ต้องมาหาน้องนะครับ
อันนี้ก็คือ
น่าจะคล้ายๆกับพี่เตยใช่
เหมือนกันหมด
เหมือนกันเหมือนกันใช่เหมือนกัน ซีดีโป๊สต่าง
ในนี้มีแค่การ์ดสองใบใช่ไหม
ๆใช่ครับผม
เห็นไปแล้ว
เฮ้ย อันนี้เอาการ์ดอะไรก่อน
การ์ดที่ไม่มีอะไร
การ์ดคู่
การ์ด unit การ์ดคู่นะมา
แล้วอย่างนี้ฉันต้องดู
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้ยเหมือนกันจีซองกับพี่มาร์ค
เปิดมาเจอ
จีซองกับพี่มาร์ค
อันนี้ไม่รู้ถูกทางไหมทุกคน
มา photocard ทุกคนครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ว้าย พี่เตยได้ใคร
พี่จะได้ใคร
จะได้ใครนะ
พี่จะได้ใคร
เอ๊ะ ดูดิความจำมันก็คือสั้นเหลือ ได้พี่มาร์คปะ เหมือนจะได้มาร์ค
ได้เออได้พี่มาร์คหรือเปล่าคุณ
นี่พี่เป็นหมวกไก่ทอดปะ
ใช่ใช่นี่นี่มาที่พี่มาร์ค
พี่มาร์ค
ก็ แม่หมูมินจะเอาไปไหมคะ
เออ
ก็การ trade กันเกิดขึ้น
เดี๋ยวเราจะ trade กันเลยนะ
ใช่ทุกคนมาต่อไปครับผม ก็จะเป็นอันนี้
จิ
เอาอันไหนก่อน
กับ S mini ไหมเขาเรียกว่า S mini หรือเปล่าจำไม่ได้
ดิจิ
ไม่อันนี้น่าจะเป็น
ไม่รู้ digital pack ใช่
เนาะแต่ไม่รู้ว่าเขาแบบใช้ชื่อเรียกว่า digital pack เหมือนกัน
แล้วเราก็ลืมไปแล้วว่ามันจะได้ตาม member หรือเปล่าทุกคน
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน
เราจะคิดไปเรื่อยเลยนะ
คิดไปเรื่อย
แล้วก็อีกอย่างหนึงที่จะบอกก็คือจริงๆซื้อมาเหมือนกัน
แต่ไม่ได้เอามา
แต่ลืมเอามา เดี๋ยวไว้ไปแกะใน TikTok
ไปตามดูได้นะคะ
ตอนไหนไม่รู้
ตอนไหนไม่รู้
เดี๋ยวนะกลัวเห็นนะทุกคน
ตื่นเต้นมากฉันก็ยังไม่มา
จริงมันไม่ได้ไงอ่ะมันไม่ได้ไง
ฉัน
โอ้สามารถกลายเป็นแบบโป๊สได้เลยหรือเปล่าเนี่ย
หรอ
ใช่ไหม
ใช่มันใหญ่มากเลยพี่เต้ย
คือเขาพับมาเป็นซองซีดีเหรอ
ใช่ เอ๊ะ ฉันจะเห็นปะเนี่ย
เป็นไม่ได้นะเพราะเขามีซองมาให้
น่าจะ
อ่ะเอาอันนี้ก่อนมี
อุ้ย
สามอัน
ก็เลยไม่รู้จะอุ้ย
สี่อัน
อ่ะได้แค่ดูพร้อมกันเลยสี่หนึ่งสองสาม
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เป็นน้องจีซอง
เป็นน้องจีซองหมดเลยใช่
จีซองหมดเลย
ก็เป็นจีซองหมดเลยเป็นจีซองเท่ๆ cool ๆแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะผมก็คือเป็นจีซองหมดเลยโอ้โห
นี่ โตแล้ว
โตแล้วครับ
เป็นฮยองแล้ว
จีซองฮยองอันนี้เป็น photocard นะ ตามจีซองหรือเปล่าหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ว้ายพี่มาร์ค
ไม่ใช่
มันแสดงว่าไม่ตาม
ไม่ตามพี่มาร์คเท่มาก
พี่มาร์คมารัว
พี่มาร์คมาแบบรัว
พี่เต้ยนี่ก็คือแผ่นซีดีเลย
ๆแผ่นซีดี
แล้วก็มีอะไรน้อยๆนี่
อุ้ยสติกเกอร์หรือเปล่าสติกเกอร์เป็นกระป๋องเป็น can
อุ้ยมีอีกอันนึงก็คือ can
เป็น can เป็นที่เปิด
ที่เปิดอันนี้ก็คือกางออกมาได้เป็นแบบโป๊สเลยทุกคนเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยอ่ะ
คือเป็นการเออว่ะดี
เฮ้ยน้องติดนี่ทุกคนก็คือ
นี่
เป็นอย่างนี้เลยแล้วข้างหลังก็เป็นเนื้อเพลง
ข้างหลังก็เป็นเนื้อเพลงแบบนี้นะคะ
ใช่โอ้ยเท่มากสรุปตอนเก็บกับเก็บไม่
เก็บไม่เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยว่ากันมาทุกคน
เทปคาสเซ็ต
ต่อไปอันนี้
เทปน้อย ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรจำไม่ได้
สแกนฟังกันใน Apple Music ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยซื้อเลยอันเนี้ย
เพิ่งเคยเห็นกับน้องดีเหมือนกันเนี่ยแหละ
ใช่
อุ้ยมันมีอะไรเยอะแยะการ์ดอะไรเยอะแยะเลย หา
คืออะไรทุกคน
หา อันนี้อะไรก่อนอ๋อนี่คือเอาไปสแกนเหรออันนี้เหรอ QR code เหรอ
ตึง
ของตั้ม
อ๋อเป็นรวม เป็นรวมนะแล้วมันจะมีขดข้างหลังน่าจะเอาไปสแกนอะไรกันน่าจะไปสแกนอะไร
อยากปิดไว้ฉันเห็นเงาแต่ไม่รู้ใคร
อุ้ยอุ้ย
หัวไอ้ดี ฉันจะตามพามาจากเธอที่แสนดี เป็นที่เหลือ
เป็นเฮียเลย
น้องอินจุน เนี้ย
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
จุ้มปุ๊ก
อุ้ยมันเหมือนมันจะมีที่ให้ห้อยด้วยทุกคน
หนึ่งสองสามมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาเป็น standee เลย
มาเป็นอันนี้เล็ก
นี่เลยไพ่หรอ
อันนี้อะไร เพลงเหรอเพลงหรือเปล่า
ๆไม่รู้
อุ้ยมีการ์ดอีกอันนึงพี่เต้ย
mem
memo card
memo card QR type
วิธีใช้
ใช้ต่างๆ
อาจจะเป็นแบบ
ก็ให้ไปสแกน
ประเภทไหน
เมื่อกี้อินจุนคือสติกเกอร์ใช่ไหม
ใช่
มี photocard ด้วย
อุ้ย
ส่วนนี้
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
หนึ่งสองสาม
ว้าวไอ้นี่
ทำไมน้องอินจุนรักพี่เต้ยจังนะ
เฮียเหลินเขารักเรา
น้องอินจุน
ลกยก
เฮียเหลินครับว้าว
ดีน่ารักหล่อ
ทุกคนช่วยด้วยไม่มีแรงสู้ อันนี้คือน้องจีซองหมดเลยเปล่าไม่รู้มีชื่อจีซอง
ไพ่ปะ
จีซองจีซอง
ดูดิเป็นไพ่จีซองว่าดูสิพี่เต้ย
โอ้เป็นแบบเป็นจีซองหมดเลย
เป็น โอ้โห
เป็นจีซองจีซอง
ก็คือใครรักจีซองซื้ออันนี้คุ้มมาก
ใช่ใช่เอาว่าดีอ่ะ
ต้องบอกว่าเป็นการ์ดจุกอก
เนี่ยทุกคนกี่ใบนะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
โหลหนึ่งไปเลย
แอค
เป็นการ์ดจีซอง12แอคที่อยู่ในตรงนี้โห
เฮ้ยคุ้มมากเลยทุกคน
ต้องไปตามหาแล้วป่ะพี่เตย
นั่นน่ะสิยังไงล่ะ เดี๋ยวไปเกาหลีใหม่รอบไหนอะยังเหลือขายอยู่
เออกวาดจะกวาดกวาดมา
ถือว่า
ไปอีกที
ปิดจ็อบ
เออ
บัมน้องดรีม
เรียกว่า
เรียบร้อย
ถือว่ามาหาครบนะ
ISTJ
มาทุกคนนะ มาครบทุกคนเลยแต่ว่ามาในต่างรูปแบบ
ใช่ทุกคนก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าครั้งหน้าจะเป็นการ
ต่อไป
unbox ของวงไหนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
Fact check
กำลังมา fact check fact check เดี๋ยวเราต้องหาก่อนนะคะ
รอก่อน
fact
ขอไปตามหาก่อน
ยากเหลือเกิน fact check เนี่ย
จริง เพราะว่าตอนช่วงที่เขาพีกันเหมือนตอนนั้นทำอะไรอยู่สักอย่างแล้วเราวุ่นมากเลย
เธอไปเกาหลีไง
ใช่ไหม
ตอนที่วางขายวันแรกอะ
อ๋อ
หรอ
อยู่เกาหลี
อ๋อ
แล้วอ๋อเมื่อเร็วๆนี้เอง ไม่เราไม่ได้ไปเกาหลีแต่เราวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้ช่วงพีอะ
เออเออ
แล้วก็ฝากน้องก็คือน้องบอกว่า ไม่มีเลยหมดทุกอย่าง
อ๋อใช่ที่เราฝากน้องแฟนช่อง
ใช่ฝากน้อง
ก็ไม่มีทุกคนหายากมาก
ใช่ทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยตามหากันอีกทีนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูอีกแน่นอน
ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็ตอนนี้เร็วๆนี้ก็คือกำลังจะต้องเววี่แล้ว
ใช่
ใช่
เดี๋ยวรอ
มันมาจ่อมากกันเยอะ
เยอะมากเยอะจนงงไปหมดแล้วค่ะทุกคน
จริง
ยังไงก็สามารถ Super Thanks ให้ได้นะทุกคน
เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูอีก
เป็นการออกเป็นพวกน้องๆให้เรานะเป็นการสนับสนุนเราแล้วก็เราก็ไปสนับสนุนน้องๆต่อ
ใช่ครับผม
นะทุกคน
ฝากด้วยครับผม วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย